สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ความคืบหน้าในพิธีเปิดซีเกมนะคะ พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของฮุนเซน และมันคือความอัปยศของอาเซียน พิธีเปิดซีเกม โดยมีการเจตนานำเอาธงชาติของอินโดนีเซีย เมียนมาและเวียดนามกลับหัวลง และเมื่อพิธีจบลงก็สร้างความไม่พอใจให้เป็นอย่างมาก ต่อคนในสามประเทศนี้ โดยเฉพาะประชาชนในประเทศอินโดนีเซีย ถึงขนาดโกรธแค้นต่อนายฮุนเซนเป็นอย่างมาก ว่าทำไมถึงไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับธงชาติของเพื่อนสมาชิกในอาเซียนกันหรืออย่างไร การกลับหัวของธงชาติสามประเทศดำเนินไปจนเสร็จสิ้นพิธีซีเกมในประเทศเขมร ฮุนเซนก็เล่นบทเงียบ แม้จะรู้อยู่เต็มอกว่า ตนคือผู้อยู่เบื้องหลังให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา และปล่อยให้ชาวเขมรออกมาขอโทษแทนตนในสังคมโซเชียล จริงๆ แล้วธงชาติที่ฮุนเซนต้องการนำมากลับหัวมากที่สุดในกีฬาซีเกมก็คือธงชาติไทย แต่ไม่ว่าจะนำธงชาติไทยมากลับหัวอย่างไร ธงชาติไทยของไทยก็ยังคงตั้งเป็นเด่นสง่าอยู่แบบเดิม และแถบสีแดงของธงชาติก็ยังเรียงอยู่แบบเดิม ไม่ว่าจะกลับหัวลงสักกี่รอบก็ตาม หวยจึงไปออกที่ธงชาติของอินโดนีเซีย เวียดนาม และเมียนมาแทนนั่นเอง ประเด็นที่ฮุนเซนสั่งกลับหัวธงชาติของประเทศสำคัญในอาเซียนในพิธีเปิดนั้น จากข่าววงในไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือความตั้งใจอย่างชัดเจน โดยมีเหตุผลที่น่าตกใจเป็นอย่างยิ่งว่า การตั้งใจเอาธงชาติของประเทศในอาเซียนที่เป็นคู่แข่ง แย่งเหรียญทองที่สำคัญของเขมรเอากับหัวลงนั้น มันเป็นพิธีกรรมความเชื่อของหมอผีเขมร เพื่อที่จะทำให้ชาติคู่แข่งเหล่านี้พลาดเหรียญทอง และเป็นเจตนาของฮุนเซนที่ต้องการให้เป็นแบบนี้ เพราะเหรียญทองซีเกมของเขมรจำนวนมาก ล้วนมีผลต่อคะแนนเสียงที่กำลังจะมาถึงของนายฮุนเซนผู้นำเขมร ฮุนเซนจึงพยายามทำทุกอย่าง แม้จะรู้ว่าประเทศในอาเซียนเหล่านี้จะโกรธเกลียดชาวเขมรมากเพียงใดก็ตาม แต่ฮุนเซนก็พร้อมจะทำ หากมันเป็นผลประโยชน์ต่อตนเอง และไม่ได้สนใจประเทศในอาเซียนที่จะมีการประท้วงและไม่พอใจในสิ่งที่ตนทำ แค่คำขอโทษไม่มีเจตนาทุกอย่างก็จบลงแบบง่ายๆ แม้ว่าจะมีผู้รู้ทันในสิ่งที่ตนกระทำลงไปก็ตาม การนำธงชาติของสามประเทศมากับหัวลงในพิธีเปิดการแข่งขันซีเกมของเขมร ย่อมไม่ใช่เรื่องบังเอิญอยู่แล้ว ที่จะเกิดการผิดพลาดได้มากขนาดนี้ จึงทำให้เกิดความสงสัยขึ้น และมีการส่งคนเข้าไปตรวจสอบแบบเงียบๆ จึงได้รู้ความจริงว่าทั้งหมดผู้ที่สั่งการให้เป็นแบบนี้ก็คือฮุนเซน เพื่อให้ทำพิธีตามความเชื่อของศาสนานับถือผี และการกระทำและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของฮุนเซน ก็เกิดมาจากเจตนาของเขาที่เชื่อว่าเขมรจะได้เป็นเจ้าเหรียญทองในครั้งนี้ เมื่อสืบรู้ความจริง ผู้นำชาติต่างๆในอาเซียนจึงไม่ได้ติดใจอะไร เพราะรู้และเข้าใจในพฤติกรรมของฮุนเซนเป็นอย่างดี และไม่อยากไปข้องแวะให้เกิดปัญหาขึ้น หรือพูดง่ายๆว่าไม่อยากไปให้ความสำคัญกับผู้นำเด็กเลี้ยงแกะอย่างเขมร ที่มันเสียเวลาไร้ค่าและไร้ประโยชน์ แค่ส่งนักกีฬาแข่งๆไปให้จบลง เพราะปวดหัวกับความไม่ได้เรื่องของฮุนเซน และพลาดกันทุกชาติที่ซีเกมจัดในประเทศเขมรในครั้งนี้ แต่กลายเป็นเกมการเมืองและผลประโยชน์ของฮุนเซนไปแบบเต็มๆ โชคดีที่ประเทศไทยออกแบบธงชาติออกมาได้สวยงามเด่นสง่า และหมอผีเขมรไม่สามารถนำมากลับหัวทำพิธีลงคาถาอาคมได้ อาจจะเป็นเพราะพระบารมีของปฐมกษัตริย์ไทยในทุกยุคของราชอาณาจักรของเรา สามารถปราบประเทศเมืองหมอผีเขมรได้แบบหมดจดและเด็ดขาดได้มาตลอด แถมยังได้นำประเทศหมอผีพวกนี้มาเป็นทาสเชลยอยู่หลายร้อยปี แม้จะพยายามส่งเสริมเอาเรื่องคำสอนของพระพุทธศาสนามาเผยแพร่ให้กับคนพวกนี้มาตลอด แต่สุดท้ายการนับถือผีมาตั้งแต่บรรพบุรุษก็ยังคงสืบสาน ต่อกันมาจนถึงลูกหลานในปัจจุบันค่ะ และเรามาดูความคิดเห็นจากชาวเน็ตกันบ้างนะคะ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร ความคิดเห็นแรกท่านนี้บอกว่า คนโปแลนด์คงแปลกใจ นี่เราไปแข่งซีเกมด้วยหรือ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อย่ามาแก้ตัวเลยเขมร การผิดพลาดเรื่องแบบนี้คือการไม่ให้เกียรติ บ่งบอกถึงความไม่รอบคอบและไม่ใส่ใจ นี่หรือซีเกมที่ดีที่สุดในโลก และความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเขมรใช้ไสยศาสตร์สะกดทีมคู่แข่งที่จะมาแย่งเหรียญทั้งอินโดเวียดนาม โดยการปักธงกลับหัว และความคิดเห็นต่อมาบอกว่า สิบปีไม่โง่จริงจัดแบบนี้ไม่ได้นะ ผู้นำเขมรพาโง่ทั้งประเทศ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า จากอินโดนีเซียเป็นโปแลนด์เรื่องนี้สำคัญ เพราะมันสื่อไม่ให้ความสำคัญสมาชิกในอาเซียนเลย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า โชคดีของคนไทย เขมรพยายามกลับหัวกลับหางอยู่หลายครั้ง แต่ทำอะไรธงไทยไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า มันจงใจมั้ง มันต้องการเป็นที่สนใจ เขมรพวกนี้มันคบไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า พม่า เวียดนาม อินโด โดนหมดแค่ธง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า นึกว่าขอทานจะแถว่าเป็นข่าวปลอมจากไทยซะอีก ปกติอะไรที่ผิดมักจะโยนให้ไทยตลอดนี่ แต่รอบนี้ความห่วยแตกมันชัดเกินไปเนอะ ยินดีด้วยชาวทาสเขมร ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเขมรไม่สามารถกลับหัวธงชาติไทยได้ เพราะกลับยังไงก็เหมือนเดิม ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ถ้าอินโดนีเซียขึ้นรับเหรียญทองเขมรจะผิดพลาดอีกไหม ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า มันคือกลยุทธ์ของกัมพูชาที่ต้องการให้คนดูซีเกมเพิ่มขึ้น กลยุทธ์แบบสกปรก มีแค่กัมพูชาที่ทำแบบนี้ได้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า พม่าเวียดนามอินโดติดธงกลับหัวทั้งสามประเทศ มีชาติสมาชิกแค่สิบประเทศ ยังทำงานหยาบขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเขมรคงอกแตกตาย เพราะกะจะกลับด้านธงชาติไทย แต่กลับยังไงก็เหมือนเดิม ห้าห้ากราบขอบพระคุณบรรพบุรุษไทย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เชื่อเถอะเพื่อนอินโด ว่าเขมรมันเจตนาตั้งใจกลั่นแกล้งหมิ่นเกียรติอินโด เขมรมันคิดว่ามันเป็นลูกน้องจีนก็เลยทำแบบนี้ ถ้าไม่ตั้งใจรัฐบาลต้องรีบออกมารับผิดชอบ แต่นี่ให้ประชาชนลูกกระจอกออกมาขอโทษแทน และความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ชอบสร้างดราม่าเพื่อให้โด่งดัง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเขมรเจ้าภาพครั้งแรก และเจ้าภาพครั้งต่อไปอีก ห้าสิบ ปี เจ้าภาพที่จัดงานที่มีแต่คำว่าตำหนิ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า โปแลนด์คงยืนงงในดงเขมร ประเทศโปแลนด์มาอยู่ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วหรือ และความคิดเห็นต่อมาบอกว่า มัวจ้องแต่เคลมประเทศอื่น จนลืมเอาสมองมาใช้ ห้าห้าห้า ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ทีอย่างนี้ขอโทษ ทีเคลมโน่นนี่นั่นด่าเขาไปทั่วไม่ขอโทษ ต่อให้ขอโทษก็ไม่มีใครให้อภัยหรอก เขมรเอ้ย
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ